อันนี้มันดงชัดๆ ไม่ใช่ตาราง สบายดีพี่น้อง สบายดี ยามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย อีหยังแพ้ยังเพิ่นอ่อเหยาะอยู่นี่สู อ้าว เจ้าสิเฮ็ดหยังแม่ ตั้งบ่อยู่เป็นพะไนอีหลีเนาะ พี่น้อง อีมีนานุชมานอนบ้านนาโมคืน บ้านนาโมงคืนแรกครั้งแรก โอ้ย สูสิหลับอยู่บ่นั่นน่ะ บ่ มันเย็นอยู่ติ อยากอยู่ในอู่ก็อยากปีน บ่ บ่อีเขียว บ่ไก่นะหลับเรียบร้อยบ่ อิหยังคุณพ่อคุณแม่พัดลมบ่นั่นน่ะ ของไผจ้ะตัวนี้ ตัวนั้นเด้อจ้ะ ของอีดำ
มันกูเป็นซองแหละ
บ่ ตัวนั้นของยายมัง เรานอนนั่นจ้ะกับอีแม่น่ะ
นอนในหันแหละ ปีนที่สิตก
นี่ห้องเฮาพี่น้องห่างๆ
นี่เราก็บ่ได้เปิด2-3 คืน
เฮ้ย จังได๋อู่สิปี
เออ นอนนั่นน่ะบักอันนั้นน่ะ อันน่ะบอนดีแท็กพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตก นั่งก็สิหอบเข้าไปพี่แหละพี่ เข้าไปข้างในพี่แหละ นี่
สบายดี
มึงอาบน้ำเลย
ยัง
เพิ่นบ่ได้ไปอาบ
เดี๋ยวมันบ่นอน
อ่ะ บ่นอนกับป้ามันแหละ บ่ได้หาย ป้ามันใหญ่ขึ้นมา กวย
นอน
มึงดูพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง อิหยังคือเป็นตา
ขวา
บ่เบิ่ง บ่เอาไก่มาดอกอันแฟต มึงพี่น้อง มันเป็นตา เอ๊ะ <laughs> อ่ะ สบายดีปะลุงเด้อลูก มึงดูสิความข้าอู่พี่น้อง มันโตแสบขนาดนั้นเนี่ย นี่ก็ได้ อ้าว ลูกกูสิตื่นซะเนาะ มาหน่อยสิตื่นซะเนาะ มึงดู มึงดู มึงดู
มันอยู่ในอู่ลูก หันใจ
มึงดู สู้ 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 ลูกบักอันนี้ไปนี่ พ่อกับย่าน่ะโทรมาแล้ว ลูก
โทร
โห โทรมายังไง
โทรมาหาลูกหาหลาน
เออ ลูกไผ่นะประสด อันสิมาอยู่แต่ก็หาคืน ย่าอนุญาตให้คืนเดียว
ของลูกไผ่ก็หอบมาครึ่งเฮือน
ลูกไผ่ก็ได้ หอบมาหมด
นอนบ่คะ
แม้แต่พ่ออ้อมยังเอามา
ให้มันลงนอนปีนอยู่พู้น
ย่าก็จะว่าลูกไผ่ลัก อันสิลักหนีแล้วบ่สู้เอามาหมด <coughs> อีนี่ แมงไหม้ได้นี่ เข้าหูลูกมึงเด้อ กูสิบอก มึงดูผมแมงไหม้นะ มึงเห็นอยู่นี่ ในดอกไผ่นะ เข้าหูตาย ผู้ เอาไปห้องไต่ผู้ อะเก้ย เอ๊ะ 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 ยิ้ม
พัดลมมาถือลูกนะนี่
ลอยเอ้ย โอ้ย สั่งได้สุเล็ดน้ำลายนะ ฝนสิตกบ่ เฮ้ย เอ๊ะ ปิดแผดซะดอก เหลื่อมตาหลานกู บ่ อีหละ เอ้ย อีเขียวเอ้ย อาเขียวเอ้ย เห็นบ่ลูกบ่ เอ้ย
บ่นอน
พ่อกับย่าน่ะโทรนำแหละ ตดพ่อวายเหม็น
ปู่กับย่า
ปู่กับย่าอีก หวังเล่นเว้นนี่พ่อ
ล่าสุดของได้นี่ได้
จักหน่อยกูสิเอารีโวเปลี่ยนเอาซะ มึงสิเปลี่ยนบ่อีนี่ ฮะ
บ่
บ่
อีนายนะบ่เอาดอก
อยากปีน
อย่าซอยมัน พ่อมึงเอ้ย ข้อยสิเอารีโวเปลี่ยนเอา เขาก็บ่เปลี่ยนนี่นะ
มึงก็บ่อยากเปลี่ยนก็บ่ไก่ทองวะ
เฮ้อ บักไก่กูบ่เอาได้กู กูไม่เอา มีแต่ชวนไปนะ กูไม่เอา บ่ได้ขี้แตกหยังดอก เจ้านั่นแหละปะ เจ้านั่นแหละปะ
ก็หันหน้าแนวอองก็มีมันก็อองไว้นำแต่ละมื้อ
บ่บ่บ่ กูอยากไปขุดแมงขนุนหาเขี่ยเห็ดก็บ่ได้ไป เซาๆๆ ถุงขนมอีลอยบ่น่ะ
เออ
เบิดบ่
บ่ได้เบิด
น่ะ กินบ่หมดแล้วก็ไว้หั้น
หมดก็สิบ่เจอมันเดียว
ตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้ยมันก็เบิดความแซ่บเนาะ
มัน
ถึงอยู่นี่
เบิด
ลมเขา
หึ ถึงบ่
โอ้ยทำไม
ก็กูบอกแล้วเด้ว่าแมงไม้
น้อยอันไอ้ไข่เอาหลอดไฟขึ้นมา
นี่
เหมาะตัวนี้มันก็
โทรศัพท์ไผก็สู้เนี่ยเปาะ
โทรศัพท์กูอีนี่เอาไปปล่อยนี่
พากันนอนน่ะบ่ได้กางมุ้งพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้มียุงติ ฮะ
บ่มีแล้วว่านอนมันก็บ่ได้แน่ๆหนึ่ง
เสื่อบ่
เอา
อันมื้อน่ะไฟดับน่ะ กูนอนอยู่ในเฮือนกูน่ะหุ้มผึก
โอ้ย เฮือนโตเฮ้ย
เออ
ในเฮือนเจ้าละลายอีหลี
อันนี้คือ
นี่นะบ่ได้ยินเสียงในนี่นะ
สัมภาระเนาะ ขนมาจากบ้านปังแหน่พี่น้องเอ้ย มันก็สิหกแหน่เนาะ
ไส อันนั้นของเจ๊ต่วนได้ในเจน่ะ
ตู้เย็นนั่น
เออ
เออ ตัวนั้นของเจ๊ต่วนบ่
ในเจนะของเจ๊ต่วน
แพงว่าหยังคือบ่ไปจูดถิ่ม ไว้แม่ จะคือบ่ไปจูดถิ่มในแจน่ะ
สิเอางิ้วมันอยู่
แม่นบ่ อ๋อ ของเจ๊ต่วนน่ะนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นก็แป้นดอกพี่น้อง เขาสิขนเมือนาเบิด
บ่ได้เอาเมือนา
กินแต่แง่งของเก่า
อ้าว ตู้เย็นบ่ได้เอาเมือบ่
เอา เอา แม่ให้เช่าเดือนละ 500
เอา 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 โอ้ย
สายแดก
บ่เลย กูบ่ได้จุกขนาดนั้น กูสิไปเสียเงินเดือน 500 ให้คน ยังหึงแหละ
โอ้ ตู้เย็นต้นเน่าๆหนึ่งเฮ้ย
นี่นี่เอ้ย มานั่งเบิ่งแมงไม้นะ สิเข้าหูลูกมึงนี่ เต็มอยู่แถวผ้าห่มนี่
เอาเข้าคืนเดียวน่ะ แข็งเราได้สองขีด
ผู้อยู่คาลูกมึงผู้นี่สองตัวนี่ อีนี่ ผู้ เด้นะ มันในหัวเข่ามันน่ะในเซิงนะ เออ เออ นั่นแหละ นี่ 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 โอ้ย โอ้ย สั่งเด้ หาก็ได้ 2 เดือนปลายพี่น้อง ปลายจักมื้อนี่
10 กว่ามื้อนี่แหละ ประมาณ 10 13 มื้อบ่ 12 13 มื้อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเป็นตาสั่ง เอ๊ะ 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 เฮ้ย เฮาหอมเพิ่นน่ะ เพิ่นฮ้ายตั๋ว ของแนวแบบเด็กน้อยอยู่แต่กับแม่นะพี่น้อง ย่าก็เมือนาเนาะ
อย่าดึงมันไว้
ย่าก็เมือนา พ่อก็ไปทำงาน แต่ละมื้ออยู่แต่กับแม่สองคน บ่มีไผจับไผบายนำ บ่เอ่ย เอ้ย คนฮู้ เฮ้ย โอ้ย เว้านำแม่ก็เสียงน้อยๆ แม่ แม่ <coughs> อ้าว คือว่าสายไฟ บ่ต้อง สายไฟกูบ่โตนี้ โตนี้ได๋ นี่ได๋
เออ
มึงไปต่อหยัง
ต่อลงห้องน้ำ
เออ กูว่ากูแนมหาสายไฟกูบ่เห็น
ปิด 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 หงายพัง
มันไปพู้นพี่น้อง มันหงายพังงา เออ ไคแน่เฮ้ย เออ อยากคว่ำพี่น้องเอ้ย เออ เอาออกติลูกแขนน่
ะ ลางเทื่อก็ออกได้ ลางเทื่อก็เอาออกบ่ได้
เจ้ต่วนน่ะเมือแต่เหิงแล้วสู มันได้หยัง ขั่วเอาบ่แมงขนูนน่ะ มานำทาง เพราะว่าเด็กน้อยหิ้วถุงแมงขนูนมาขายให้เพิ่น 40 บาท สู กูมีเงิน 30 บาท เขาก็เอา 30 บาทก็ได้ อันแมงขนูนนั่นก็ได้ โอ้ย
ตายอีหลอย
ใจแม่นฮู้ ผู้หิวเด้อน่ะ สวบมือ ผ้าห่มบ่ซักน่ะ โอ้ย
มัก มัก
ผ้าห่มบ่ซัก
ไก่ทองแม่เอาเบิด
แม่ขี้เหี่ยบ่ คือมันเหม็น
ไผขี้เหี่ย
เหม็นเนาะนี่
เด้ บ่ได้ขี้เหี่
ย คาวยา ยาหยังน่
ะ ก็คาวยาหยัง ลางมื้อน่ะก็อึ้นเตะดังมา
ที่แคบนั่นแหละมันคาวยาเพ็น
นี่เฮาได้กินนี่
ถามอีน้อยโลด
มึงได้กินอยู่นี่น่
ะ บ่หาก คันนั้นได้กินเลยๆนะ ในผ้าห่ม คันเหิงๆแล้วอึ้นมาน่ะแม่นโลด กูอยู่ผู้เดียวตลอด
พ่อใหญ่เด็ดมาถามพี่น้อง
ยังบ่จืดบ่จาง
ถามอีลอยกว่า
นี่น่ะ นี่หายไปเลยเด้นี่
มื้อนั้นมันขึ้นมานั่งนำกู เอ้ย แคทจะเหม็นอยู่ เหม็นหยังอีลอย
เซาไปเลยเด้
เหม็นยามันว่
ะ อึ้นมาบาดหนึ่ง
เหม็นยามันว่ะ
เอาไฟไปพุ้นเลยพี่น้องพุ้น ดอกนี่ปิดแม่นแมงไม้หลาย ก็บ่สลาดเนาะ สิเอาขึ้นมาแต่เหิงก็บ่ โอ้ เออ พี้ๆๆ ดอกไผ่นำเฒ่าพี้ลูก อ้าย อ้าย 2 เดือน 10 กว่ามื้อพี่น้องเอ้ย ขว่ำปึ๊บ ขว่ำนะแม่ลูก ขว่ำ ขว่ำ ขว่ำอยู่ตารางยังได้เท่าใดเทื่อ สงสัยกินอิ่ม
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วขว่ำบ่ได้
โอ้ย เออๆๆ โอ้ย ซังเด้ ดำจนเหลื่อมพี่น้องเอ้ย จะแม่นสะอาด อีมีนานุช เอ้า เอ้า เออ ตะกี้นอนเซิงได้แม่ มันแล้วไปพุ้น แฮงๆ ลูก แฮงๆ 2 เดือน 10 กว่ามื้อ ผู้หญิงมันดอเนาะ บักเติ้น บักเติ้นน้อยแม่น 3 เดือนบ่จั่งขว่ำ ประมาณตอนนี้ 3 เดือนปลายแล้ว
ไปได้แล้วบ่
ยังบ่ทันไป หาขว่ำได้ซื่
อ แล้วมันขว่ำได้ มันเหี่ยงเฉียง
ได้
ได้บ่
อยากหนักแต่หัว หัวเพิ่นใหญ่ อันนี้หัวมันผัดน้อยเด้ มันเลยอันนั้นนี่ กับผู้หญิง กับผู้หญิงมันดอ ພັດລົມຍັງບໍ່ໄດ້ຖືກມັນໄດ໋ນີ້.
ຜູ້ບາງຄົນກໍ 3 ເດືອນ.
ຖືກຕິ?
ຜູ້ບາງຄົນກໍ 3 ເດືອນ ແມ່ຍິງກໍ
ອັນນັ້ນບ່ອນນັ້ນດີແທັກ ກໍຊິປະມານນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເສື່ອອັນໜຶ່ງບໍ່ແມ່ນນະ? ຜ້າຫົ່ມນ້ອຍຜືນໜຶ່ງ ໝອນສອງໜ່ວຍ. ຜູ້ ມີຕູ້ຟັງເພງອີກ. ໄປໄຖນາຊ່ອຍໝູ່ ໄດ້ກິນຕົ້ມໄກ່ວ່າຊັ້ນ. ບອກໝູ່ຢູ່ບໍ່ ມາໄຖຊ່ອຍໂຕຢູ່ບໍ່? ບັດໂຕເອງໄຖຫຸດນີ້ ຕາຍ ນາສອງທົ່ງ ພໍ່ກັບລູກ ນະນີ້ນະ ນະ ນະ.
ສອງທົ່ງເຖາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທົ່ງກໍໄດ້ທົ່ງ
ນີ້ກໍ 10 ປາຍໄຮ່
ທົ່ງລະໜ້ອຍ ຫາກວ່າທົ່ງ ຊື່ເຮົາມາຢູ່ຄົນລະໝ່ອງເນາະ. ດຽວໃຫ້ບັກຫຳ
ຕັ້ງແຄ່ຊອກ
ໃຫ້ບັກຫຳແກ່ອອກໄປ ແຫກໜ້າມາເອີ້ນນະ ຍ່າງບໍ່ຮອດກໍໄດ້.
ໄປເອງແຫຼະ.
ຫາວ່າຍ່າງບໍ່ຮອດ.
ໄປແຕ່ເຊົ້າກໍຮອດແລ້ວ.
ພາເພິ່ນໄປສັກຢາບາງຄ່ຳນີ້ ເພິ່ນໝໍໃສ່ໃຫ້ສອງເຂັມ ຢາບຳລຸງນຳ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຢາບຳລຸງນຳ ຢາດີກັນກະເພາະນຳ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຍັງເຈັບຢູ່ຕິແມ່? ເຊົາເລີຍບໍ່? ໂອ້ຍ ຄັນເຈັບແລ້ວກໍບອກ ແລ້ວກໍພາໄປແຫຼະ.
ສຽນມັນກໍບໍ່ໄດ້ເຈັບເນາະ ກໍຫາກໍກິນເຂົ້າແຊບ.
ມຶງດູແມງອັນນັ້ນນີ້ໃນຫົວລາວນະ. ເຈັບແລ້ວພັດບໍ່ບອກ ພັດນອນຢູ່ເບິດມື້.
ໄປບໍ່ສັກຢາ?
ຄິດວ່ານອນແລ້ວມັນເຊົາ ໄຄຢູ່ ມັນພັດບໍ່ເຊົານີ້ຕິ.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ເມື່ອຍ ພັກຜ່ອນ.
ຜູ້ຫຍັບໄປຮອດພຸ້ນລະ. ອີຂຽວ ໂອ້ຍ ມຶງຢ່າເປັນຕາຊັງຫຼາຍລອຍເອີຍ.
ບໍ່ຖອຍ.
ພັດແລ່ນນີ້ແຫຼະ ສູຊິເຕ້ຍໆດຳໆ ກູຊິເຕະມັນໂລດນີ້. ເຖິງປານໃດມຶງຊິເອົາມາອີກນີ້ບາດນີ້?
ແລ້ວເຂົ້າແລ້ວນ້ຳ
ດຳນາແລ້ວບໍ່?
ຈັກແລ້ວ.
ດຳນາແລ້ວເອົາມາເດີ. ພໍດີມັນ ພໍດີຍ່າງບໍ່ແມ່? ຍ່າງຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຍ່າງແລ້ວເນາະແມ່. ດຳນາແລ້ວມັນຄານ
ໄດ້ຊິຄານຍ່າງ
ຄານ ຄານ ຄານ.
ມັນເກີດເດືອນຫຍັງເກາະ?
ຄົນເມື່ອຍນະນີ້.
ເດືອນ 4.
ເອົາລຸກຊະ ເອົາລຸກຊະ ຄົນເມື່ອຍ.
ເດືອນ 3 ທີ 4.
ຄົນເມື່ອຍ ເອົາລຸກ. ເບິ່ງເດີແມງໄມ້ເດີ.
ອຸ້ຍ ເອຍລູກ.
ໂອ້ຍ
ເອຍແລ້ວກິນອີ່ມກໍຢາກເມບ.
ມີແຕ່ຢາກເມບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເ
ເອີ ເມື່ອຍ.
ເທິງຍ່າເທິງປູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເທິງພໍ່ໂທນຳຢູ່ດຽວນີ້ນະ.
ໂທມາວ່າແນວໃດ? ບໍ່ນີ້ ສຽງຫຍັງ? ມຶງຄືບໍ່ບອກແມ່ຍ່າມຶງ? ແມ່ຍ່າເອີຍ ອັນອີແມ່ທອນນະຍ່ອງຫຼານເຈົ້າວ່າແນວນີ້.
ໂອ້ຍ ເຊັດຜົມໃຫ້ໂລດ.
ມີແຕ່ຜົມແຫຼະ ມຶງບໍ່ເບິ່ງກວ່າ. ແມ່ທອນນະຍ່ອງຫຼານເຈົ້າ ອີແມ່ເອີຍ. ໃຜລອຍ? ຮະ?
ສະໜອນ.
ສະໜອນ ສະໜອນໂທມາ. ເບິ່ງໃກ້ໆຕິ ໄປເບິ່ງໃກ້ໆ.
ອີຫຼ້າເອຍອອກມາຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ
ຫັນມາພີ້ ຫັນມາພີ້. ແມ່ນ້ອງເທນໂທມາພີ່ນ້ອງພຸ້ນ ນອນຮຽງກັບລູກຢູ່. ກູຖ່າຍຄລິບຢູ່ເຮີ້ຍ.
เออ มานอนนำคืนหนึ่ง มานอนนำเป็นหมู่แม่ใหญ่ นี่เด้แม่ใหญ่กะ
เกือบกูตายปาสู เกือบสูบ่เห็นกูแม่
เกือบกูตายปาสูว่าซั่น
จนอยากตาย ไส้กูอยากขาด
ไส้กูอยากขาดจนอยากตายว่าซั่น
โอ้ย คันว่ามีแม่จวนมา เจ้าก็บ่ไป
ท้องเจ็บผัดบ่บอก เจ็บผัดนอนโคด เออ เอ็งพาไปสักยาหว่างค่ำนี่เฮ้ย สองเข็ม ว่าเซาเจ็บแล้ว อ่ะ จับเอาลูก
กินส้มผักเสี้ยนกับป่นกะปูกับก้อยกะปอม มามันละแซ่บ หม่ำเอา หม่ำเอา
กินส้มผักเสี้ยน ป่นกะปู ก้อยกะปอม แซ่บเพิ่นว่า
แม่บักไก่ก็บอกอยู่แม่ แม่จะกินหลายนำแม่ โอ้ย อย่าปาก
จื่อไว้บัดนี้อย่าไปกิน
ผู้ของกองกินบ่ได้ก็ดี
โตกินข้าวแลงกันยังเฮ้ย เปิดเสียงติละ กินข้าวแลงกับหยัง
บ่มีหยังกินนะ บ่มีหยังกินอะไร ก็กินแต่แกงเห็ด
แกงเห็ดกะบ่ได้เฮ้ย มื้อนี้เอ็งไปสามรอบ โตเชื่ออยู่บ่ บ่ได้เฮ้ย <laughs> อีหลีอะลอยังว่า สามรอบไป หันหน้ามาพี้นี่เอ้ย ให้สะนอนเบิ่งแหน่ เออ เว้ากับแม่มึงดู อีเฮ้ย ดำจนเขียวเฮ้ย ดำจนเหลื่อม ลูกเขามื้อนี้
พ่อกับแม่มันก็บ่ได้ดำแฮง
เอาเข้าใกล้ๆ ให้สะนอนเบิ่งหน้ามัน
บ่อีลอย เพื่อพ่อมันจะขาว
ขาวอยู่ไส
มีนานะ
ขาวกา
มีนา
นั่งมันดู
นั่น 2 เดือนปลายแล้ว
เออ 2 เดือน 15 มื้อเลย ประมาณนี้แหละ
กูมัน
อยากขว่ำได้แล้ว หากเมื่อย ขว่ำหลายเทื่อแล้วมื้อนี้นะ แล้วเมื่อยแล้วขว่ำบ่ได้
มันก็อยากไปเอาผัว
เออ 2 เดือนปลายขว่ำ เฮ้ย กูละเงิดเขา
ขนาดบักเติ้น
เออ บักเติ้น 3 เดือนปลายจั่งได้ขว่ำ
ผู้ชาย
ผู้ชายมันดอได้เฮ้ย เอ้ย ผู้ชายมันงัน
มันบ่คือผู้หญิง
อ่ะ เก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คุยกับแม่น้องเท็นกันบัดนี้ สบายดี เว้ากับแม่
เมื่อยบ่
ไก่ทองมานอนนาแหละ
บ่ นอนอยู่อู่มื้ออื่น